สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับลมนะฮะ วันนี้ลมจะพาทุกคนมาดูความสวยงามของดอกซากุระนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 องศานะครับ วันนี้ก็อากาศแบบครึ้มๆหน่อยนะฮะฝนตกนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะนี่นะครับผม นี่คือต้นซากุระนะฮะนี่จะเป็นสีขาวนะครับผม คือต้นนี้คือยังไม่สูงมากนะฮะ กำลังสวยเลย เนี่ยครับตรงนี้ตอนนี้เราอยู่กัน ที่เรดมอนด์นะครับ ตรงใจกลางเมืองเลยนะครับผม Redmond Town Center นะครับ ตรงนี้ แถวแถวย่านนี้ก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์แล้วก็ร้านอาหารแล้วก็โรงหนังตรงนี้เยอะมาก แล้วก็ ตึกที่ทำงาน Microsoft ก็อยู่บริเวณรอบๆนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรา ให้ดูบรรยากาศของดอกไม้สวยๆเลยนะครับ นี่ เนี่ยฮะสีสวยมากนะครับนี่ ว้าว ลมว่าถ้ามีแดดอาจจะสวยอีกแบบนึง แต่ถ้าลมว่าอากาศครึ้มๆอย่างเงี้ยก็สวยอีกแบบนึงนะฮะ แล้วก็มีลมนิดๆถือว่าเย็นใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สวยนะครับ นี่นะฮะ มีน่าจะประมาณเกือบๆ30-40 ต้นนะฮะตรงนี้ เพราะว่าเขาปลูกเป็นแถวยาวเลยนะครับ ก็จะเป็นลานเหมือนแบบ อเนกประสงค์นะครับผมจะมีจัดงานขายของจัดคอนเสิร์ตตรงนี้ได้นะฮะ เนี่ยครับ แล้วเมื่อช่วงปีที่แล้วก็มีการมาเดินขบวนประท้วง ตรงนี้ด้วยนะครับผม ตรงเนี้ยครับเขาก็จะจัดสถานที่โต๊ะ ให้คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ แต่ก็เว้นระยะห่างนะฮะ สังเกตจะมีโต๊ะสีๆเยอะมากเลย โซนนู้นด้วยนะฮะ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นจัดงานทุกปีนะฮะ เนี่ยครับ ถือว่าบรรยากาศสวยงามนะฮะแล้วก็จะมีผับมีบาร์อยู่ย่านๆนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับผม อพาร์ตเมนต์ให้เช่านะฮะ เนี่ยครับ ด้านนี้ตึกสูงๆนะครับผม อพาร์ตเมนต์ให้เช่าทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ฮะ เราพาทุกคนมาอีกหนึ่งสวนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นดอกสี ชมพูนะฮะ เป็นชมพูอ่อนๆ สวนเมื่อกี้ที่ลงไปเป็นสีขาวนะฮะ เราจะมีชมพูไม่กี่ต้นนะฮะ อันนี้แบบสีชมพูอ่อนๆ ดูฮะ อันนี้กำลังแบบ บานสวยมากนะฮะ เป็นพุ่มๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ
ดอกยังไม่มีใบเลยสวยมากสวยมาก
เนี่ยครับ สวยมากนะครับ แบบโอ้โห เต็มต้นอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลมซูม ให้ดูนะฮะ ตรงนู้นนะฮะ แล้วที่พื้นนะครับ หล่นแบบสวยๆ งามๆเลยนะฮะ นี่ ว้าว เนี่ยนะครับหลังจากที่เดินถ่ายรูปสักพักนะฮะ ถือว่าสวยมากฮะแล้วฝนก็ตกลงมาปรอยๆนะฮะแล้วก็เย็นใช้ได้เลยนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศ ต้นซากุระสวยๆนะครับผมเอามาฝากทุกคนนะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ คลิปนี้รมย์ไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย